สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ มื้อนี้พี่น้องเช้านี้ที่บ้านสวนนิลุยชาแนลค่ะ
จ้า
เฮามาถ่ายบรรยากาศบ้านสวนให้พี่น้อง เอฟ ซี หายคิดถึงนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาอัปเดตบรรยากาศบ้านสวนโดนแล้วว่ามันเกือบเดือนแล้วมั้ง <coughs> ตั้งแต่นิลุยประสบอุบัติเหตุนะคะ
ไปดูกันว่ามีอะไรคืบหน้าบ้าง
แม่น
ที่ที่ทำไว้นะครับ
แม่นแม่นค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งความคืบหน้าของบ้านสวน แต่ว่าออฟฟิศคือเฮากะ
หยุดไปก่อน
หยุดชะงักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้องหายดีเป็นปกติกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วเราค่อยจะทำต่อนะคะ
ครับผม ไปเลยครับผม
บรรยากาศบ้านสวนยามเช้าพี่น้องฟ้าผักกะเดา
อ่ามีคนไม่มาไงผักกระเดาต้นนี้ต้นกระเดาต้นนี้
อันนี้ อันนี้คุณปู่เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเกษตรกรโอ้เพิ่นเป็นอิหยังกันเฮ้ยเป็นอิหยังกันเฮ้ย
เกษตรอำเภอ
เออเพิ่นเป็นเกษตรอำเภอเพิ่นเพิ่นเพิ่นตอนกิ่งเนาะเขาเอิ้นอิหยังตอนกิ่งบ่
อ่าตอนตอน
ตอนกิ่งเพิ่นก็เอามาให้พ่อปลูกเพิ่นว่าพ่อพ่อมัก
เป็น ผักกระเดาหวานพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งติล่ะ สูมาเบิ่งดอกมัน เป็นเป็นทุกยอดเลยเป็นเป็นทุกยอดอีหลีเบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะเป็นตั้งแต่หัวจนจะรดเงา
เป็นไว้ครับเนาะ ผักกระเดาหวานพี่น้องนี่คือผักกระเดาหวาน
ผักกะเดาหวาน แล้วก็มีดอกไม้บรรยากาศวันนี้ที่บ้านสวนเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งอัน <coughs> เราสิพาไปเบิ่งอันอิหยังก่อนเนอะต้นม่วง ต้นบักม่วงว่ะ
เอ้าคือต้นมะม่วงตัว
อันเป็นคำสั่งของนิรุยให้ซื้อต้นมะม่วงมาปลูกนะคะ มีต้นมะม่วงตามฤดูมะม่วงอิหยังเนี่ยแหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องไปกันเลยค่ะนี่ก็คือที่ที่ถมไว้ที่ที่น้องยุ้ยจะเฮ็ดเป็นฟาร์มวัวเนาะค่ะเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็ต้นมะม่วงมาปลูกก่อนคุณยุ้ยบอกว่าเอาต้นมะม่วงมาปลูกก่อนเนาะ
แต่ว่า แม่นค่ะ
นี่สามต้นหนึ่งคอยเป็นคนปลูกเองสามต้นนี้ <laughs>
ร้อนแล้วเด้บัดนี้มื้อเช้าหนาวหนาว
เอาคือวางสัน นี่ครับพี่น้อง
เป็นดอกกับพี่น้องยังไงก็ได้กินมา
เอ้ยเป็นดอกไม้เนี่ย
เขาเอาต้อตาเนาะ
เจ้าตัวตาแล้วเป็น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 ดอกเร็วเนาะให้กินเร็วแล้ว
แมน อันนี้คือคือที่นั่นเคยไงทำหน้าที่อันแลน แลนเอียงก่อนเขาบอกเอียงสาย
แลนยัง
สายน้ำมาเลย
ได้แล้ว ต่อทอแล้วก็จอหู
แมนค่ะ
ตรงกับต้นไม้แล้วยามเปิดน้ำปุ๊บกับมันกินหดน้ำอัตโนมัติให้เฮา
แมนค่ะ
คุณพี่น้องเด็กดักเด็กดักคุณอะไรเด็กดัก เฮ้ยยังเด็กดัก เออ เฮ้ย น้องก็เบิ้งสายสาไหมน้องสาไหม น้ำบอกบ่พี่น้องน้ำบอกบ่ ตกสาลูกเด้ออย่าเล่นเด้อไปเล่นใกล้เด้อ หนูกี่อยู่บ่เลยพี่น้อง พามาชมบรรยากาศแลนด์มาร์ค
ต้นมะขาม
พื้นที่แลนด์มาร์ค มันนี่ตกสายลูกเล่นซันเดอร์ออกมาออกมา เจียดเจียดเจียด เจียดเจียด
เขาเรียกว่า
ครับผม
ฟาร์มวัวฟาร์มวัว นี่คุณคุณ
คุณปูกำลังเห็นอย่างน้อครับ เงาไงเนาะ
อ้อมต้นไม้
ออมต้นไม้
หัว
อ๋อตัวไหนที่ทำมันงามอยู่ตอนนี้
เออ งัวกินเบิดแล้ว
ต้นนู้นน่ะ
ฮะ
มากินเมื่อวาน
งัวกินวัน เรียบร้อยเลยพี่น้อง
ก่อนครับพี่น้องเขากันเลี้ยงงัวนำคือเขาก็ต้องเอามาอ้อมไว้เพราะว่าถ้าบ่อ้อมมันก็สิ ต้นนี้มันงามเดือนเดียวจานเดียว
เอาคือกินมันกินต้นเดียวที่ไง
ไม่ไล่ก่อนเนาะหมู่บ้าน
เอา ต้นอื่นบ่แซ่บที่ผมมองสมหมดต้นนี้
นี่ไงล่ะเขาสื่อทางแผนเราตัวเรา
โอ้เคยไงพี่น้องเคยไงสร้างมาที่อยู่บ้านสวน
สวัสดีครับ
โอ้ เป็นยังไงครับนี่
กำลังจัดสวน อ้อม
ตกแต่งวะ
งัว
ตกแต่งแอนปลอดภัยบ่
อ้อมกันงัวเพิ่นตัวเพิ่นเป็นผู้ซื้อมาปลูกแล้วก็เพิ่นก็เป็นผู้ซื้อมาให้กัดกิน
เข้ากันเป็นผู้กันตัวที่บัน ต้นมะม่วงเงี้ยครับเนี่ยครับสามารถดูบ่ครับเนี่ย
ง่วงแล่น
มะม่วงฮะ
ง่วงแล่น
โอ้ยโอ้ย ก็หันหน้าไปทางน้องเมียเลยบอกกัน แลดอยู่บ่นี่
หางตาซื่อๆ
น้องเมียเจ้าแลดอยู่บ่
เสาแล่นละตัวส่ง ล้อมหัวใส่แขวล่ะ
บอกมัวได้เงี้ย ไปก่อนเลย นะครับพี่น้องโอ้นะ พื้นที่นี้นะครับผม แต่เข้ากับเป็นห้าพี่น้องเป็นให้หน้านะมอง
อีกสามเดือนไหม
อีกสามเดือนไม่กินหมากเพื่อนเคยไงวะ
นี่ครับ เราไปหอมหัวใจให้น้องไปเลย
ไปเที่ยวอะไรปีใหม่ ปีใหม่ไม่เที่ยวไหนลูก
ไอเดียใจผู้เบา
ฮะ มาสอนผู้สาวตัวปีใหม่
ไอเดียใจปีใหม่ ออกบ้านกันซื้อหมูอยู่เนี่ย
โอ้ซื้อหมูหันมา
เถิก
ซื้อหมูหันดิ
ไปทางไหนแล้ว มีแต่ผู้เบามาครับว่าซั่น
เดี๋ยวผมโมมาค่ะบอกเอ้า
นะครับพี่น้อง
กูบอกน้องมานั่ง
เอาเอาดอกมาเวท
อุ้มมันมาเลย บอกลามาแม่ลูกว่าแม่นมองสิเลนได้ไหนมันติ
ผมมาโลดมาโลดมาโลด
พี่มาหาพ่อนั่นพี่มาหาพ่อนั่นพี่
เออเออว่ายังระบาดนี่
ความวุ่นวายความวุ่นวายที่บ้านสวนนี่นะ
ความวุ่นวายที่บ้านสวนครับวันนี้ครับ <laughs> มาเบิ่งความวุ่นวายที่บ้านสวนพี่น้อง ลูกลูกไส้ลาไปยิงพี่ยิงนะพี่น้อง
เอ้ยหอดแม่ครับ
ลูกไส้ลาไปเล่น ไส้ลาเพิ่น
กี้กี้ยังไกลน้ำสาลูก
เออเออ
งานต่อเจแล้วมาเป็นลูกเจแล้ว
ยังกับ ยังกับเจ๊หญิง โอ้เออ
เอาคือว่าไปก้อนหลัก
ฮะ
คือว่าไปก้อนหลักคือยางก่อนกันอะไร
เอาไม่ใช่ยูทูบเบอร์เลย
เนี่ยตกใส่กี่ดินแล้วโทรศัพท์
ยูทูบเบอร์เลย
วันนี้กามาถ่ายวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศบ้านสวนในเบิงพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้เดินทางกลับไปอุบลไปอันอยู่เป็นหมู่คุณต่อมไปถ่ายคลิปไป
ครับผมห้องก็สิเดินทางเนาะจังหน่อยละ
ตัดคลิปลงคลิปให้เพิ่นเนาะค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาตรงตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนี่นะพี่น้องจะเป็นไอ้ฟาร์มวัวเนาะ
ฟาร์มงัวค่ะนี่เลยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นฟาร์มงัว
แล้วก็เป็นหมอง เป็นหมองไว้ไอ้ ไอ้อัดไอ้เพียงอัดนะครับเนาะ
ค่ะ
เพียงอัดก่อน
เอามาทิ้งไว้ก่อน
โครงการจะทำอ่าเป็นฟาร์มวัวคุยกันครับแพร่ผ้าไว้
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องหายเป็นปกติได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยเดี๋ยวเราก็จั่งจะมาเริ่มโครงการกันต่อเนาะค่ะเนาะ
ครับผมไปเบิ่งเอานกยุงเข้าไปใส่ไปเบิ่งนกยุงกันไปนะ
เอานกยูงอยู่ไสวะ
พี่น้องกรงนกยุงสั่งมือแต่ที่แรกเลย
มันปล่อยเด้
อ๋อปล่อยออกว่ะปล่อยมันย่างบ่ เพิ่งหางเริ่มงามมาเด้ตัวผู้
อืมปล่อยให้มันย่างมันไปไสแล้ว
พี่น้องนกยุง แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คใหม่ ชีวิตแบบ
มาอย่างนี้กันจะเป็นโซ่วง ต่อไปก็จะเฮ็ดเป็นฟาร์มงัวแล้วก็จะเอาเฮ็ดเป็นหยังก็เฟียงเฟียงอัดเป็นก้อนเป็นก้อนก็อัดไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ได้เก็บเอามาไว้
ใส่ลูกใส่ลูกยุงลูก ใส่ค่ะ
มีตัวหนึ่ง
โอ้พี่น้อง นกยุงตัวนี้ปล่อยนะตัวนี้ปล่อยปล่อย ใส่ลูกใส่ บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องร่มเย็นๆครับ
ฟาร์มงัว
ขอกงัว
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิลำแพนให้เราเบิ่ง
แพร่ออกบ่
หนูหนูเหยียบ
แพร่ออกหรอบ่
เหยียบงัวได้ลูก ไม่อยากหรอกเอาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเอาหางมาเฮ็ดจั่งใด
แพร่เข้าไปลูก
ทุกคนนั่นก็เอา
กาเกลือ
ทุกคนนั่นก็
นกยุงน้องนกยุงนกยุง
เอาสีแบบงาม ก็คือเราเราปล่อยให้มันมายางเล่นข้างนอก
เอ็นเอ็น ขี่เข้าไป <laughs> ของง่วง
หนูเหยียบขี้งัวเด้อลูก
ขี่ได้ลูก
ไม่อยากหลักคนขี่ไม่ได้
ไปไทยมาพี่น้องตัวนึงพี่น้องอันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้ตัวผู้กันนะ บรรยากาศบ้านสวนนะครับผมพี่น้องโอ้เบียดเล่นน้ำบ้านสวนนิลุยชาแนล
พาชมบรรยากาศบ้านสวนเห็นแล้วก็คิดฮอดเจ้าของบ้านสวนแน่
นื้อนี่แหละตัวงามพี่น้อง
อุ้ยหางแบบงามอุ้ยหางก็งามเนี่ย
แย่งยากกว่านี้อีกเด้มีโอกาสยากกว่านี้อีก
คุณอาหางโอ้ยลำแพนเห็นไหมยังงามเดี๋ยวเห็น
ยังก็
ลำแพน
ลำเพลินดิ
วนไปทางนู้นหนูอย่าไล่มันลูกอย่าไล่มัน
เอาเอา อย่าไล่มันลูกอย่าไล่มันไปละไปละไปละ
อย่าไล่มันได้ลูกหางมันจะหลุด
เป็นหยัง
อ๋อหาง
อย่าไล่อย่าไล่มัน
อย่าไล่มันเด้อเดี๋ยวมันก็จะเฮ็ดให้เบิ่งเองค่ะมันอยากเฮ็ดน่ะถ้ามันบ่อยากเฮ็ดมันก็บ่เฮ็ดคือเก่า
โอ้
ป้าหางแบบงามป้า
สวยมากเลยครับ
เจ้าของเพิ่นมาเห็นก็สิดีคักเนาะ
ดีแค่เนี่ย
มันเป็นเรื่องป่วยวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกน่าจะบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะได้กลับบ้านนะคะ
ครับผมอ่ะหนูเมื่อกี้ไม่หวัดดีเลยลูกหวัดดีก่อน
หนูสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
หวัดดีแล้วก็จะลาแล้วลูกจะลาแล้ว
ไว้ไว้
ขี้โมกลูก
เอาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อันนี้
<laughs> อารมณ์อารมณ์ไหนแล้วอารมณ์ไหนแล้วเนี่ย
เอาขึ้นไปก่อนเออไปไปไปมื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศบ้านสวน <coughs> ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจะได้หายคิดฮอดบ้านสวนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าต่อไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนิลุยอาจน่าจะเว้าได้มีเสียงน่าจะถ่ายคลิปได้แล้วนะคะ
จ้าเดี๋ยวยังไงเราเดี๋ยวเราเราเข้ากับสิลางานความคืบหน้าให้ฟังเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยว แม่นค่ะ รอรอรอค่ะเดี๋ยวนิลุยจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังนะคะ
จ้า
ตกแล้วลูก
มันต้อง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe ช่อง
ช่องอะไรกี้ช่องอะไรช่องอะไร
โอ๊ต ช่องอะไร
ว่างรถเดียวขี้แตก
ว้า
ช่องโอ๊ตยาวชาแนลแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตยาวแฟนเพจด้วยนะคะแล้วก็ไอทีมงานทุกๆคนแล้วก็ช่องนิลุยชาแนลก็เป็นเฮานี่แหละค่ะเป็นคนตัดต่อคือเก่าเดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้กลับ <coughs> บ้านไปได้เขากลับอุบลไปถ่ายคลิปให้คุณต้อมตัดต่อคลิปลงให้ช่องนิลุยนะคะ
โอเคครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการนิลุยให้ฟังเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสได้มาส่งแม่กับน้องมากกี้เลยมาถ่ายบรรยากาศบ้านสวนให้เบิ่งให้หายคิดฮอดนะคะสวัสดีค่ะ